ท่ามกลางบรรยากาศฟ้าครึ้ม แต่ว่าฝั่งนี้มีดาว มีดาว แต่ว่าฝั่งนี้แหละ ไปซัลโวหนูกันพี่น้องผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมีและยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง อย่าถิ่มอย่าปาอย่าลาอย่าร้างกันเด้อพี่น้องเด้อ ฮักน้อยๆ ฮักโดนๆ พี่น้องผม เฮาอยู่นำกันมาเป็น 10 ปีแล้ว คันเฮาสิถิ่มสิปากันสิเฮ็ดจั่งใด ก็สิส่ำจดทะเบียนสมรสกันมาไว้แล้วนั่นตั๊วพี่น้อง คันสิปากันก็ต้องไปปาอยู่อำเภอ ไปจดทะเบียนหย่ามันแล้วเด้อพี่น้อง สมาชิกเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อ บ่ว่าสิเป็นอ้ายทินเช่นหั่ง อ้ายบรรจงทองน้อย อ้ายเล่าแลนาย ลุงเขียวนะครับเนาะ อ้ายอลันคุยเสียก อ้ายถือกล้องประคองชีวิต อ้ายแชมป์ว่าวเนาะพี่น้อง แชมป์ซักว่าว แล้วก็หลายท่านที่บ่เอ่ยนาม อ้ายเวทพิมพันธ์ อ้ายท็อปปัตตโพ อ้ายอีหยังแหน่ หลายๆ ท่านครับที่บ่าวมีอ่านบ่ถึง หรือว่าบ่คิดพ้อชื่อกะซอยเบิ่งซอยแชร์ให้บ่าวมีแหน่เด้อ เอาไป ไปซัลโวหนูกัน เข้าป่าเก็บเห็ดดอกหนึ่งก็บ่ได้บางหัน ดอกหนึ่งก็บ่ได้ ไปหนี เห็ดบ่ได้บ่เป็นหยัง ได้ใจพี่น้องก็พอ เจ๊จ้อยก็ชวนแต่มาหาเอาควายเพิ่นไปขาย เต้าสิได้เอาขี้เพี้ยอยู่มื้อนี้ กองเพี้ยใหม่ๆ เลย เอา มีผู้ใดมาใส่เบ็ดใส่ก้างบ่แถวนี้ พอสิได้ยามให้เพิ่นแหน่จักหน่อย คันใส่ก็ได้ ไปพี่น้องผม ลุย ฝนก็ตกเช้าพุ้นละ แต่ประมาณเที่ยงคืนพุ้นละ คันมันแห้งแนวนี้ ตกพออจอแอะจะอย่าตก เพราะว่ามันซอยชาวบ้าน ซอยผู้คนบ่ได้เลย ซอยไฮ่ซอยนาบ่ได้เลย คันสิตกก็ต้องตกมาแฮงๆ เนาะครับเนาะ มันจั่งสิเป็นไปในการซอยเหลือ น้ำบ่มีหญ้าก็ขึ้น หญ้าขึ้นบ่มีแนวตัดก็ตัดก็เสียเงิน ไหนสิค่าผงค่าปุ๋ยอีก ข้าวคันบ่ตันหนึ่ง 35,000 ถึง 40,000 มันอยู่บ่ได้พี่น้อง คันตันหนึ่งบ่ถึง 35,000 40,000 อยู่บ่ได้เด้อครับเด้อ บ่าวมีบอกเลย ราคาข้าวปีนี้ สิให้แต่พ่อค้าโรงสีเขามากำหนดราคาเอง ตั้งไว้ตันละ 7-8 พัน มันสิอยู่ได้จั่งใด พี่น้องว่าบ่เอา เดี๋ยวคันฮอดหม่องบ่าวมีสิได้ปิดแฟลชแล้วก็จะได้ทำการหาหนูมาขั่วสู่พี่น้องกินเด้อพี่น้องเด้อ สิได้ปิดแฟลชแล้วก็สิได้งดคำเว้าที่มันแฮงไป ลดวอลลุ่มลงเนาะพี่น้องเนาะ ไปพุ้นละพี่ภาษา ผู้ใดสิไปก็ไปเด้อ บ่าวมีบ่ฟ้าว อยู่บ่าวมีอยู่กินขั่วหนูอีก 300-400 ปีซะก่อนเถาะ เอา จั่งว่ากันอย่างอื่น ใกล้ฮอดแล้วพี่น้องผม ใกล้ฮอดแล้ว เฮาสิไปเรื่อยๆ เลย สิเฮ็ดแบบเรียลไทม์ให้พี่น้องเบิ่งว่า บ่าวมีบ่ได้เอาหนูมาหางบ่วงไว้ บ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ มีแต่ผู้ฮุม โดยเฉพาะแก๊งลุงเขียวนี่มักฮุมบ่าวมีครับ เอา ไปกันฮอดหม่องแล้วบ่าวมีสิชะลอเด้อบาดเด้อ เอา ฮอดหม่องแล้ว ฮอดหม่องแล้ว นี่กกไม้ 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 นี่ ไปไม้นี่ก่อน ไม้นี่ก่อน อุ๊ย กองงามเบิด กองงามเบิด กองงามเบิดว่ะ เข้ากองเขา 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 มีลุ้น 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 กองเขา เข้าเบิดเลย สงสัยดิ้นตามๆ อยู่ มันดิ้นตามๆ อยู่ ดิ้นตามๆ อยู่ อ้าปาก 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 ปลาค่อต้องอยู่ ปลาค่อต้องอยู่ ว้าว ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้น หาซัลโวปลาค่อ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ โอ้ my god โอ้ย ดิ้นตามๆ อยู่พี่น้อง หนูเข้ากอง เข้ากองนั่น กองนั่น เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปกองใหม่ เดี๋ยวสิซัลโวหม่องเดียวให้เบิ่ง ขอให้พ้อ อ้าว มีคนมาใส่เบ็ดพี่น้อง นี่เบ็ด โอ้ย ตาย โอ้ย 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 ฮู้แล้ว เป็นหยังบ่วงว่ามีหยังเสีย ฮู้แล้ว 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 บ่วงว่ามีเป็นหยังจังเสีย เขาเจ้ามาใส่เบ็ด โอ้ย ตาย กองเขาหมุน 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 โอ้ย เขาเจ้ามาใส่เบ็ด ควันขี้ ไม่เลย ไม่เลย เฮ้ย จังยามบ่วง จังยาม อุ้ย แต่ว่าหนูใหญ่ หนูใหญ่ หนูใหญ่พี่น้อง ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ไป กองเขาหมุนอีกแล้ว กองเขาหมุนอีกแล้ว อิหยังวะ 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 หนูตัวนี้แม่ กองเขาหมุน กองเขาหมุน อยู่ไสวะ กองเขาหมุน กองเขาหมุนอีกแล้ว กองเขาหมุนอุ้ยปุ้ยเลย ว้าว ว้าว เดี๋ยวอย่าปากดิ บ่าวมีขอปิดกล้องก่อน ขอปิดกล้องก่อน ขอปิดกล้องก่อน มีเสียงหนู เสียงหนู เสียงหนู เอ้า เปิดแฟลชบาดนี่ อุ้ย ขี้ก้อนบักใหญ่ที่พี่น้องเห็นบ่ว่าหั่น กองเขา เขาเบิดคู่กอง เอาหลังนี่เป็นจั่งใด ไล่ตามหลัง บ่ถืก บ่ถืก บ่าวมีกะว่ามันสิแล่นเฟียตามฝั่ง บ่ถืก โอเค หนูมันต้องอยู่แถวนี้แล้วมันสิไปไส ได้ไปแล้วสองแต้มเด้อไม้นี่ แต้มที่สามขาดบ่วงเสีย แต้มที่สามขาดบ่วงเสียไป ต้องเบิ่งไม้ว่าเฮาหมายไว้ไส โอ้ย สิได้สั่นโบจังๆ เลยว่ะ อยู่นี่บ่มีบ่วงเป็นตาเงิดแท้บาดนี่ เป็นตาเงิดแท้พี่น้อง คันบ่มีบ่วง พุ้นน่ะ ข้องามกะดอก เฮ้ย โอ้ย บ่วงไปไสวะ บ่หามาปักดีหม่องนี่ โอ้ย อยู่พี้ เป็นจั่งใดบ่วง บ่วง บ่วงเป็นจั่งใด ใส่ล่ะ โอ้ บ่วงยังดีๆ อยู่พี่น้อง โอเค คือสิไกลกันแท้บาด หลงบ่วงดีนี่ พลาดเด้ โอ้ย เสียดายตัวนี้เด้ ผู้ใดเอาไปวะ นี่กองเขา นี่กองห้ำมุ่นเด้อครับเด้อ กองห้ำมุ่น เบิ่งบ่วงประเทศ กองนี่กะมุ่น กองนี่กะมุ่นเด้อห้ำ นี่ หนู มีหนู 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 นี่ไม้หนึ่ง ใส่ละไม้นี่ บ่ผ่านบ่ได้เลย สิเก่งอยู่วะ ยังดีๆ อยู่ ยังดีๆ อยู่ บ่วง โอ้ ยังดีๆ อยู่ บ่วง ยังดีๆ อยู่ อ้าว คือบ่แล่นวะ มันมาแต่ทางใดนี่ หนูมาแต่ทางใด พุ้นน่ะ กองห้ำ หมุนอุ้ยปุ้ย เฮ้ย แปลกใจ แปลกใจหนูตัวนี้ อิหยังวะ หลังนี้ก็ดีๆ อยู่ เห็นบ่ หลังนี้ก็ดีๆ อยู่ กองนี้ก็ดีๆ อยู่ ก้อนขี้อยู่ไสดอกหั่น กองนี้ เฮ้ย หลังนี้ก็ดีๆ อยู่ เออ หนูตัวนี้ หนูตัวนี้คือแปลกแท้วะ หนูตัวนี้คือแปลกแท้วะ เดี๋ยว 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 ขี้ใหม่ๆ อยู่ดีว่างั้น ขี้ใหม่ๆ อยู่ หลังนี้ก็ยังดีๆ อยู่ โอ้ แต่ว่าเข้าฮูนี่เข้าแท้ว่ะ เข้าฮูนี่เข้าแท้ เห็นบ่พี่น้อง ยังดีๆ อยู่เด้อ บ่วงเด้อ ไปหมายใหม่ต่อ โอ้ หนูตัวนี้คือเก่งแท้วะ ขี้ก้อนบักใหญ่เลย พลาดอีกเช่นเคย แต่ว่าบ่ขาดแบบมื้อวาน ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง มาลัดฮุงหนู เข้าคูกองเข้าขี้ก้อนบักใหญ่เลย เฮ้ย เฮ้ย เบ็ดผู้ใดต้องเอาขึ้นไว้ให้เพิ่นดินี่ ปลาถืกเบ็ดแล้วพี่น้อง เขาเจ้าใส่เบ็ดบ่ เนี่ยสงสัยเนี่ย โอ้ย เป็นฮอยคนใส่เบ็ด คือมาใส่หลังเดียวเอา เนี่ยเบ็ด ถืกปลา ถืกปลาพี่น้องผม อุ้ย แจ๋ว ของผู้ใดมาเอาเด้อ บ่าวมีบ่ได้เอาเด้อ ปลาถืกเบ็ดพร้อม หนูข่อยเพิ่นบ่ถืกบ่วง ปลาถืกเบ็ด แต่ว่าหนูข่อยบ่ถืกบ่วงพี่น้อง เบิ่งเอา แจ๋วพี่น้องผม แจ๋วพี่น้องผม แจ๋ว เอา อยู่นี่ละปลาดุกตัวงามๆ อ่ะ แจ๋ว โอ้ เขาเจ้ามาใส่เบ็ดนี่ บ่าวมีบ่ฮู้เลยว่าหมายหนูบ่าวมีก็อยู่นี่ เขาเจ้าใส่ งง งงมาก เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อีหยังวะ นั่นปลาค่อตัวหนึ่ง โอ้